อีกหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาสอนในเรื่องของการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่สิบหกนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปนะคะ เห็นไหมคะ หน้าที่สิบหกได้ยินเสียงไหมคะ เด็กๆได้ยินเสียงเชื่อไหมคะ อ่าได้ยินใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เปิดไปหน้าที่สิบหกก่อนที่เด็กๆจะเรียนเรื่องนี้นะคะ คุณครูนะคะมีวิดีโอคลิปเกี่ยวกับการพูดแสดงความรู้สึกให้เด็กๆได้ดูนะคะ เลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ครูติ๊กมาอีกแล้ว เสียงแก้วไม่เพราะสนอหูแต่ก็มาด้วยเต็มใจให้ความรู้ แล้วครูสอนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ เรื่อง การพูดและเขียนแสดงความรู้สึก จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนแล้ว นักเรียนสามารถพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูได้อย่างมีเหตุและผล ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกกันก่อนนะคะ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึก คือการที่ผู้พูดสื่อสารต่อผู้ดู ผู้ฟัง และผู้เขียน สื่อสารต่อผู้อ่านในโอกาสต่างๆ เช่น แสดงความเสียใจ หรือโอกาสอื่นๆ การพูดและแสดงความรู้สึกเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก หรือความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยผู้พูดมีจุดมุ่งหมายเพื่อโน้มน้าวใจ ให้ผู้ฟังคล้อยตาม หรือเชื่อในเรื่องนั้นๆ ซึ่งการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเป็นทัศนะส่วนตัวของผู้พูด ผู้เขียนอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับผู้อื่นก็ได้
เออของหนูก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ยขึ้นหน้าสีฟ้าๆเนี่ย
การพูดและเขียนแสดงความรู้สึก มีสองลักษณะด้วยกัน หนึ่ง มีการเตรียมตัวล่วงหน้า และสอง ไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า ในลักษณะที่หนึ่ง เราจะทราบก่อนแล้วว่าเราจะต้องพูดให้กับใคร วันเวลาใด และสถานที่ใด ส่วนลักษณะที่สอง เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า ซึ่งเราจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาในทันทีทันใดนั่นเอง คราวนี้มาดูข้อปฏิบัติในการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกกันค่ะ หนึ่ง คิดก่อนพูด ว่าพูดกับใคร โอกาสใด สถานที่ใด ลำดับที่จะพูด เช่น ทักทาย แนะนำตัว ผู้แสดงความรู้สึก สอง ควบคุมอารมณ์และความรู้สึกให้พอเหมาะพอควร ไม่ว่าจะดีใจ เสียใจ หรือว่าโกรธ สาม เราควรใช้คำพูดที่สุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลที่เราพูดหรือเขียนถึง สี่ พูดตรงประเด็น มีสาระ ไม่เยินเย้อ และตรงเวลา ห้า ท่าทาง สีหน้า และแววตา สอดคล้องกับคำพูดที่แสดงความรู้สึก และหก แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เพื่อเสริมบุคลิกภาพของผู้พูด และเป็นการให้เกียรติผู้ที่ฟังด้วยนะคะ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึก มีสาระสำคัญอยู่ว่า การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ผู้เขียนจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วเขียนให้กระจ่างชัดเจน โดยใช้หลักฐานหรือเหตุผลประกอบ เพื่อให้เหมาะสมกับเรื่องที่แสดงความรู้สึกและความคิดเห็น และที่สำคัญต้องมีมารยาทในการพูดและเขียนด้วยนะคะ
ไปก็ถูกเลย ซื้อเลขอะไรยังไง
จากที่คุณครูอธิบายมาทั้งหมดจะสรุปได้ว่าการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกทำให้ผู้อ่านนั้นได้รับทราบความรู้สึก ข้อมูลและข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ควรใช้เหตุผลประกอบจึงจะทำให้ผู้อ่านและผู้ฟังคล้อยตามเราได้นะคะ นักเรียนลองเอาความรู้และข้อปฏิบัติที่ได้จากการเรียนวันนี้ไปฝึกปฏิบัติดูนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนค่ะ
จบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวนะคะครูก็จะมาสรุปเนื้อหาให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ มาดูเลยนะคะ เด็กๆอ่ะ ดู ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเด็กๆเห็นไหมคะเมื่อกี้เขาก็ได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ ในวิดีโอใช่ไหมคะค่ะ หนึ่งรอบก็คือการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกคือ การที่ผู้สื่อสารต่อผู้ดู ฟังและผู้เขียนใช่ไหมคะ สื่อสารต่อผู้อ่านนะ อ่านในโอกาสต่างๆเช่น แสดงความยินดีแสดงความเสียใจใช่ไหมคะ และอื่นๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ เป็นการแสดง ถึงการที่เราจะพูดแสดงความรู้สึกต่อคนอื่นใช่ไหมคะต่อไปการ เขียนแสดงความรู้สึกเป็นทัศนคติส่วน ของผู้ผู้เขียน อาจจะหรือไม่ หรือไม่เหมือนใดก็ได้นะคะ แต่ละคนนะคะจะพูดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะต่างคนต่างพูดในมุมมองของตัวเองใช่ไหมคะ ต่อมาการ เขียนแสดงความรู้สึกของเราจะแบ่งออกเป็นสองชนิดใช่ไหมคะเมื่อกี้ในวิดีโอคลิปเขาบอกอยู่ใช่ไหมคะว่าการพูดของเรา จะแบ่งออกเป็นสองชนิดชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะเด็กๆชนิดที่หนึ่งคือชนิดที่หนึ่งคือดูวิดีโอคลิปไปแล้วชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะลูก ชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะ ชนิดที่หนึ่งคือ อ่าเตชินชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะ ชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะเตชิน ชนิดที่สองคือ อะไรใครตอบได้ชนิดที่หนึ่งที่สองการพูดแสดงความรู้สึกเราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะใช่ไหมคะอันที่หนึ่งคือ ดูวิดีโอคลิปไปแล้วอันที่หนึ่งคืออะไรการนิมิต อ่าการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกจะแบ่งออกเป็นสองชนิดอ่าคืออะไรคะการนิมิต การนิมิตพิงพอได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินเจ้
อ่าได้ยินใช่ไหมครับอ่าได้ยินการนิมิตการพูดและเขียนแสดงความรู้สึก
จะปลอมแปลงเสียงเพื่ออะไรกัน
เป็นสองลักษณะคืออะไรคะ จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคืออะไรคะใครที่เข้ามาแล้วคืออะไรคะเข้ามาเก้าคนอ่ะใครที่เข้ามาแล้วเก้าคนมีใครบ้าง
แสดงว่าแสดงว่าผู้ปกครองไม่เข้าใจ
อ่ะ ธีรวิทย์ การพูด และเขียนแสดงความรู้สึกเราแบ่งออกเป็นสอง
ไม่ อ๋อรู้แล้ว
ลักษณะคือหนึ่งคืออะไรคะเมื่อกี้มันมีให้ดูอยู่ในวิดีโอคลิปคือหนึ่งคือมีการอะไรคะ มีการ มีการใครยังไม่ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์นะคะใครที่เจอยังไม่ถามปิดไมค์ก่อนนะพัดลมมันพัดนะ อ่ะ โชติกาเค้กเค้กเข้าใจ teacher ถามไหมการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกแบ่งออกเป็นสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งคืออะไรคะ ลักษณะที่หนึ่งคือ คืออะไรคะลูกคือ อ้าวแปว อ่าลักษณะที่หนึ่งคือใครจะตอบได้เอ้า นันทวัฒน์ตอบได้ไหมคะ เมื่อกี้ได้ดูวิดีโอคลิปไปแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเด็กๆสุภกรตอบได้ไหมคะ สุภกร การพูดแบ่งออกเป็นสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งคือการเตรียมอะไร เตรียม
เตรียมพร้อม
อะไรคะ อะไรคะ เตรียม หนึ่ง
เตรียมตัว
เตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมคะลักษณะที่หนึ่งคือการเตรียมตัวล่วงหน้าและ ที่สองก็คือไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมคะโดยการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเราจะแบ่งออกเป็น เราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือการเตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมคะเด็กๆลักษณะที่สองคือไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าใช่ไหมคะอ่ะมีสองลักษณะนะคะ อ่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อปฏิบัติ ใครยังไม่มีใครงงอยู่ไหม มีใครงงอยู่ไหมคะ ใครงงอยู่ไหม การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกแบ่งออกเป็นสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งคือเตรียมตัวล่วงหน้า สองคือไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้า นะคะแต่ แต่แต่การเตรียมตัวล่วงหน้าก็คือเราจะมีโอกาสพูดฝึกพูดใช่ไหมคะแต่ไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าเราก็ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบของเรานะคะในในเวลานั้นหรือว่าโอกาสนั้นนะคะเราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะเด็กๆต่อไปเด็กๆมาดูข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติในการพูดนะคะ ของการพูดมีทั้งหมด ข้อนะคะจำไว้เลยนะคะการพูดใน แสดงความรู้สึกจะแบ่งออกเป็นหกข้อข้อปฏิบัตินะคะข้อที่หนึ่งคือคิดก่อนพูดว่าจะพูดกับใครนะคะแล้วก็บางโอกาสใดสถานที่ใดลำดับที่จะพูดเช่นอาจจะมีการทักทายแนะนำตัวเองนะคะพูดถึงความรู้สึกนะคะอันนี้ก็คือ ข้อปฏิบัติข้อที่หนึ่งในการพูดนะคะ เราต้องคิดก่อนพูดว่าเราจะพูดกับใคร พูดกับผู้ใหญ่ พูดกับเพื่อนนะคะ มันเป็นเส้นอะไรไม่รู้ พูดกับเพื่อนนะคะ ต่อไปอันที่สองคือเราต้องควบคุมอารมณ์นะคะ ความรู้สึกให้เหมาะสมกับ ให้เหมาะสมกับเวลาหรือว่าพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะดีใจหรือเสียใจหรือว่าเราโกรธนะคะ อันที่สามก็คือเด็กๆต้องใช้คำที่สุภาพนะคะ ใช้คำให้เหมาะสมกับกาลเทศะ นะคะ เราก็ต้องใช้คำให้เหมาะสมกับผู้ใหญ่พูดยังไง เด็กพูดยังไง เพื่อนพูดยังไงใช่ไหมคะ อ่ะ ตลอดจนออกเสียงก็ต้องให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ข้อปฏิบัติข้อที่สี่คือพูดตรงประเด็นมีสาระแล้วก็ตรงเวลานะคะ สมมุติว่าเราจะพูดนะคะในเรื่องของ เรื่องของอะไรคะ เสียใจ หรือว่าโกรธหรือว่า อะไรอีกคะ โกรธเสียใจพวกนี้เราก็ต้องพูดให้ตรงกับสาระที่เราจะพูดเข้าใจไหมคะ แล้วก็ตรงต่อเวลานะคะ มันมีเวลาที่เขากำหนดให้พูดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าคือท่าท่าทางสีหน้าและแววตานะคะ สอดคล้องกับคำพูดและแสดงความรู้สึกเสมอนะคะ ต่อไปข้อที่หกในการพูดในแต่ละครั้งเด็กๆต้องแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยนะคะ เราต้องให้เกียรติในงานที่เราจะพูดอ่าสมมติสมมุติว่าเราอ่ะไปพูดในงานศพเราก็ต้องแต่งตัวนะคะ ให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อปฏิบัติ หกข้อในการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกมีทั้งหมดหกข้ออ่ะกลับไปทบทวนใหม่ ทบทวนใหม่นะคะเด็กๆอ่ะกลับไปดูว่าการพูด และเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ คือเป็นการพูด ที่สื่อต่อผู้พูด ผู้ฟังแล้วก็ผู้เขียนใช่ไหมคะ สื่อต่อผู้อ่านในโอกาสต่างๆ เช่น มีสองอย่างนะ มีความยินดี เห็นไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มีความยินดีและเสียใจใช่ไหมคะ สองเรื่องนี้ ความยินดีอาจจะเป็นเกี่ยวกับ เรียนจบ หรือว่าประสบความสำเร็จ ความเสียใจอาจจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างนี้นะคะ คือการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ โอกาสต่างๆก็คือ ความยินดีกับ พูดใน แสดงความเสียใจใช่ไหมคะ แล้วการพูดแสดงความรู้สึกของเรานี้จะแบ่งออกเป็นสอง สองอะไรคะเด็กๆสองอะไรคะลูก สอง
สองอย่าง
สองอะไรคะ
สองชนิด
สองด้าน
สองอะไรคะ
สองชนิด
สองด้าน
สองลักษณะสองชนิดใช่ไหมคะ สองลักษณะคือหนึ่งมีการอะไรคะลูกมีการเตรียมตัวล่วง หน้าใช่ไหมคะ การเตรียมตัวล่วงหน้าและไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าก็คือการพูดแสดง ความรู้สึกจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือมีการเตรียมตัวล่วงหน้ากับไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะข้อปฏิบัติก็เหมือนกับที่เชอร์พูดไปเมื่อกี้นี้มีทั้งหมดหกข้อนะคะต่อไปนะคะเด็กๆนะคะมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่เชอร์ให้ดูนะคะอันนี้คือเป็นตัวอย่าง การพูดและแสดงความรู้สึกนะคะเด็กๆดูนะคะ ดูตัวอย่างนะ อันนี้คือเป็นการพูดแสดงอะไรนะคะดูก่อนนะคะดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง ที่ทราบว่าคุณพ่อ ของคุณถึงแก่กรรมอย่างปัจจุบันทัน ทันด่วนอย่างนี้ท่านไม่น่าจากเราไป เร็วเลยนะ มีต่อนะคะ ฉันเห็นใจคุณจริงๆให้คุณทำใจดีๆไว้ความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเลย จะให้ดิฉันช่วยอะไรก็บอกมานะไม่ต้องเกรงใจดิฉันยินดีช่วย ด้วยความเต็มใจนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ เป็นการพูด นะคะเด็กๆของพอยต์นี้ เป็นเรื่องเดียวกันนะคะเป็นการพูดเกี่ยวกับอะไรคะแสดงความรู้สึกอะไรคะลูกแสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึกอะไรคะเด็กๆอะไรคะ
เสียใจ เสียใจ
อ่า
เสียใจ
แสดงความรู้สึกเสียใจนะคะอันนี้ก็คือเป็นการพูดแสดงความรู้สึกเสียใจนะคะลูกอ่ะ ใช่ ไหมคะ คือเป็นการแสดงความรู้สึกเสียใจใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นการพูดแสดงความรู้สึกเสียใจ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
โอ้ my gosh.
เด็กๆดูประโยคตรงนี้ก่อนเด็กๆเห็นไหมคะประโยคตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะ ประโยคตรงนี้เด็กๆรู้ได้ไงว่ามันเป็นการพูดแสดง ความเสียใจเด็กๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะจะมีคำว่าอะไรคะจะมีคำว่าเห็นใจ
ตอน
ใช่ไหมคะ เห็นใจ คะ จะมีคำว่าเห็นใจความเต็มใจ ยินดีนะคะคำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่เกี่ยวกับ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึก เสียใจ มีคำว่าเห็นใจ ดี ความเต็มใจ คำเหล่านี้คือเป็นคำที่เกี่ยวกับ การพูดแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเสียใจนะคะ ไปดูอีกหนึ่งประโยค ซาบซึ้งถึงคุณการุณสั่งสอน หนังสือจนศิษย์ เรื่องเรื่องลือยกย่องครูคือมารดา นะคะอันนี้ก็เป็นการแสดงความรู้สึกเหมือนกันนะคะเด็กๆเป็นเกี่ยวกับการยกย่องอะไรคะการยกย่องครูใช่ไหมคะ ยกย่องครูนะคะเพราะว่าครูอะไรคะครูอบรมสั่งสอนเด็กๆใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกอันนี้เป็นการรู้สึกเกี่ยวกับ อะไรคะเกี่ยวกับความ ความอะไรคะเด็กๆความยิน
ความยินดี
อ่าความยินดีของคุณครูใช่ไหมคะอ่ะตัวอย่างเชื่อก็ได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะ ไหนที่ไม่เข้าใจมีไหมคะ มีไหมคะ มีไหมคะลูกมีไหม มีไหมคะอ่ะ เลยนะคะวันนี้เราเรียนเรื่อง การพูดและเขียนแสดงความรู้สึก นะคะ โดย แบ่งออกเป็นสองลักษณะใช่ไหมคะลักษณะที่หนึ่งคือเตรียมตัวล่วงหน้าลักษณะที่สองไม่เตรียมตัว แต่การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเราจะพูดในโอกาสต่างๆก็คือความยินดีกับความเสีย เสียอะไรคะ เสียใจใช่ไหม
เสียใจ
อ่าเสียใจใช่ไหมคะมีเด็กคนไหนที่ไม่เข้าใจไหมคะวันนี้มีไหมคะเด็กๆมีไหมคะ
No
มีใครจะสอบถามอะไรไหม ข้อปฏิบัติของการพูดก็จะมีทั้งหมดหกข้อนะคะ ข้อปฏิบัติก็จะมีทั้งหมดหกข้อนะคะเชื่อได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดู ข้อนะคะมีใครสงสัยอะไรไหมคะลูก จะถามอะไรไหมคะ คะ
No no.
พูดดีๆค่ะมีไหมคะ ใครสงสัยถามอะไรไหมใครไม่เข้าใจตรงไหน ยินเชื่อพูดไหมเสียงมันกระตุกไหมคะลูก เสียงกระตุกไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเหรอคะสุภนัยได้ยินเชื่อไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินใช่ไหมเข้าใจไหมครับอันนี้วันนี้เราเรียนเรื่องการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะ การพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเราจะแบ่งเออเราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือมีการเตรียมตัวล่วงหน้าและไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเราจะพูดในโอกาสต่างๆอย่างเช่นแสดงความยินดีกับความเสียใจใช่ไหมคะอ่ะถ้าเด็กๆไม่มีอะไรจะถามเราช่วยจะให้ดูนะคะ เพื่อจะให้เด็กๆ เพื่อจะให้เด็กๆลอง มาดูวิดีโอคลิปเรา ไปแล้วแหละ ท้ายนะคะ ท้ายสรุป
สึก
เรียน
ข้อมูล
สรุปบทเรียนการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกทำให้ผู้อ่านได้รับความรู้สึกข้อมูลใช่ไหมคะข้อมูลข้อคิดที่ที่เป็นประโยชน์ควรใช้เหตุผลประกอบนะคะและจะทำให้ผู้อ่านคล้อยตามนะคะ เด็กๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้ไหมคะเด็กๆลองทำดูนะคะอ่าลองฟังดูนะคะ
วันนี้คุณครูมีการบ้านมาฝากค่ะ ให้นักเรียนลองพูดแสดงความรู้สึกจากภาพยนตร์หรือละครที่นักเรียนดู ให้ผู้ปกครองฟังซิว่า นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรกับภาพยนตร์หรือละครเรื่องนั้น
เข้าใจไหมคะ ให้เด็กๆลองพูดแสดงความรู้สึก นะคะอันนี้คือการบ้านนะใครจะพูด ใครจะพูดเรื่องอะไรก็ได้เออเรื่องที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะให้เด็กๆลองพูดแสดงความรู้สึกจากภาพยนตร์หรือละครที่นักเรียนดู ให้ผู้ปกครองฟังว่านักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร หรือละครเรื่องนั้น เข้าใจไหมคะถ้าใครพูดเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆพูดแล้วอัดคลิปวิดีโอมาให้เชอร์ดูก็ได้เข้าใจไหมคะ คนละหนึ่งเรื่องคนละหนึ่งคนละหนึ่งเรื่องเข้าใจไหมคะเรื่องอะไรก็ได้เป็นภาพยนตร์หรือว่าเป็นละคร เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะจดลงไปเลยการบ้าน เด็กๆจดลงไปเลยการบ้าน การบ้านเห็นไหมคะ การบ้านจดลงไปในสมุดเด็กๆจดหรือยังคะลูกจดลงไปครับ จดลงไปครับใครที่นั่งทำอะไรอยู่จดหรือยังคะ จดหมดทุกคนหรือยังคะ อ่ะการบ้านลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนลองพูดแสดงความรู้สึก จากภาพยนตร์หรือตัวละครที่นักเรียนดู ให้ผู้ปกครองฟังว่านักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร กับภาพยนตร์หรือละครเรื่องนั้นนะคะถ้าใครพูดเสร็จแล้วก็อาจเป็นคลิปวิดีโอมาให้ครูดูเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเด็กๆอ่ะ เข้าใจไหมคะเด็กๆห้องห้าทับห้าเข้าใจไหมคะ อ่าจดลงไป
เข้าใจค่ะ
อ่าลองพูดและอัดเป็นวิดีโอไหมให้คุณครูดูด้วยเข้าใจไหมคะเด็กๆลูก อ่าลองจดลงไปก่อนนะคะ จดคำสั่งนะคะ เด็กๆลองจดคำสั่งลงไปก่อนนะคะ อย่าลืมข้อปฏิบัตินะคะ เด็กๆอย่าลืมข้อปฏิบัติทั้งหมดหกข้อนะคะ ว่าเราต้องปฏิบัติอย่างไงนะคะ ในการพูดและเขียนแสดงความรู้สึกเข้าใจไหมคะ อ่ะจดลงไปเลย
เข้าใจค่ะ
อ่ะมีแต่ เค้กใช่ไหมที่ตอบ นอกนั้นมีใครไม่เข้าใจไหมเตชินเข้าใจไหมคะ เตชินกันนิมิต
เข้าใจครับ
ใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
นิดพูดให้พูดให้คุณสายฟ้าฟังนะว่าให้ลองพูดแสดงความรู้สึก จากภาพยนตร์หรือละครที่นักเรียนดู ลองฟังว่านักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรกับภาพยนตร์หรือละครเรื่องนั้นนะครับ ฟังแล้วการนิมิตก็ส่งวิดีโอคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะครับ การนิมิต อ่าดานุจพรเออดานุดานุนาย ดานุนายเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่าลองอ่านวิดีโอคลิปไหมเชื่อดูนะครับเข้าใจไหมครับปิยพรเพิ่งเข้ามาใหม่ปิยพรเป็นไงคะทันเพื่อนไหมคะ ปิยพรทันไหมลูกปิยพร มุนิมุนา ทันไหมคะ มุนิมุนาได้ยินใช่ไหมคะมุนิมุนา โชติกาได้ยินใช่ไหมคะโชติกา